ก็ไม่มีวันหลุดพ้น
ใครทำลูกสาวพ่อลมเสียเนี่ย ดวงเดือนเหรอ
เปล่านะคะไม่ใช่เดือนแต่เป็น เออ
ใครกันยิกาลูกบอกแม่มาสิ
คุณทาวดีค่ะ เขามาที่บริษัทของเรา
เขามีธุระอะไรไปเชิญเขามาพบผมหน่อยสิ
ได้ค่ะ
พี่เดือนไม่ต้องค่ะ นิกาไปเอง
ยิกาอย่าลูก
ให้เดือนไปตามไหมคะ
ตามไปหน่อยสิ
เมื่อไหร่เราจะหนีผู้หญิงคนนี้พ้นคะ
ถ้าคุณไม่สบายใจเดี๋ยวผมไปตามยานิกาเอง
คุณ คุณ
คุณครับ ช่วยกลับไปก่อนได้ไหม อย่างที่ผมบอกเอาไว้อะว่าผมยังออกแบบไม่เสร็จ ที่ออกแบบค้างไว้เนี่ยมันก็หายไปหมดแล้วครับ เพราะว่าคอมมันมีปัญหา อีกอย่างนะครับบริษัทนี้มีกฎ ว่าห้ามคนนอกเข้ามาในห้องออกแบบ
ถ้าใจเราคิดถึงกัน ก็ต้องมาหากันไม่ใช่เหรอคะ
คือ ผมอยากอยู่คนเดียวนะครับ คุณช่วยกลับไปก่อนได้ไหม
อยากให้ฉันกลับจริงๆเหรอคะ พูดสิคะ ว่าอยากอยู่ใกล้ฉัน
ผมอยากอยู่ใกล้คุณ